สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับผมพามาดูชุดแต่ง Little G ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ AVENTURA นะครับ AVENTURA เขาก็จะมีตัว ตะแกรงแบบนี้นะครับ ดุดุหน่อย แล้วก็ไฟบนฝากระโปรงตะแกรง แล้วก็ตัวนี้จะตกแต่งพิเศษ มีออปชั่นเพิ่มขึ้นมานะครับ พวกชุดด้านบนแบบนี้นะครับ แหลกพวกชุดแหลก แล้วก็ล่าสุด ล่าสุดเขาทำขายแล้วนะครับ พวกชุดพวกนี้ นี่ครับ ชุดนี้จะเป็นชุด กับปิดยางอะไหล่ไม้โครงเหล็ก กระจก กระจกนี่เท่มากเลย กระจกนี่ใส่ต้องเลาะกระจกเดิมทำแป้นตัวนี้ใหม่ แป้นใหม่ นี่ครับ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นตัว ADVANCE นะครับ คล้ายๆกันครับ ADVANCE จะคล้ายๆกัน แต่ก็ดู ดูเรียบร้อยขึ้น ADVANCE คันนี้จะตัดเป็นโทน สองสีนะครับ เป็นสีทูโทน โป่งสีดำ กันชนดำ